ลุยงานต่อ เราจะไปศรีราชาชลบุรีกันครับ ไปศรีราชาครับ เราก็จะไปศรีราชากันต่อครับ จัดไป ชลบุรีครับ ด่านบางปะกง บุรพาวิถี เราจะไปชลบุรี ศรีราชาครับ วิ่งฟรีครับช่วงนี้ เทศกาลสงกรานต์ยังวิ่งฟรีอยู่ครับ ชลบุรีพัทยา เข้าห้องน้ำหน่อยครับ ไม่ไหว มาถึงแล้วเลี่ยงเมืองชลบุรี หาห้องน้ำเข้าก่อนครับ บางจากปั๊มแรกที่ออกจากเลี่ยงเมืองชลบุรีครับ ที่ลงมาจากยกระดับบุรพาวิถี ออกเลี่ยงเมืองชลบุรีก็จะเจอปั๊มบางจากปั๊มแรก แวะก่อนแล้วครับ มีร้านกาแฟอินทนินนะครับ ตรงนี้มีเบอร์เกอร์คิง เดินทางต่อครับ แวะปล่อยพลัง แวะปล่อยพลังที่ปั๊มบางจากปั๊มแรกที่ลงจาก ยกระดับบุรพาวิถีนะครับเลี่ยงเมืองชลบุรี ไปต่อครับศรีราชา หนทางยังอีกยาวไกล บางแสนพัทยาสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โอ้วันนี้มีวันไหลพัทยานี่ครับวันไหลบางแสนสิบหก สิบเจ็ด รถเล่นน้ำไม่ใช่ถนนเส้นนี้เท่านั้น ศรีราชามอเตอร์เวย์นะครับ เราไม่เล่นน้ำครับ เรามาทำงานเรามีวันไหลที่ บางแสนครับสิบหก สิบเจ็ดครับ ผมมิตรมาทำงานครับเดี๋ยวต้องเลี้ยวเข้า สุขุมวิทซอยสิบสามครับเพื่อจะทะลุออกศรีราชานะครับ ไปตรง โรงเรียน อะไรนะอัสสัมชัญศรีราชาครับ ต้องไปแถวอัสสัมชัญศรีราชา ก็มีวันไหลกันนะครับวันนี้บางแสน ถนนข้าวหลามเราผ่านมาแล้ว เราจะเข้าซอยสุขุมวิทสิบสามครับ ศรีราชาพัทยาระยองบางแสนม บุรพานะครับเส้นนี้เลี้ยวขวา ห้ามรถเล่นน้ำวิ่งตรงเข้าไปนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสุขุมวิทสิบสามครับผม สุขุมวิทเส้นหลักมา ผ่านตลาดหนองมนครับ เพื่อจะเข้าไปศรีราชาด้านนี้นะครับลองวิ่งมาดูไม่ได้วิ่งเส้นนี้นานมากปกติจะวิ่งแต่ทางด้านนอกเส้นเลี่ยงเมืองนะครับ ลองวิ่งเข้ามาเส้นนี้ดู มาสัมผัสบรรยากาศเก่าๆครับตลาดหนองมน เป็นยังไงบ้างช่วงเทศกาลสงกรานต์ถ้ามาค่ำกว่านี้ก็เป็นเรื่องแล้วครับอันนี้ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงเนี่ยยังไม่มีเล่นน้ำครับ ก็มีวันไหลนะครับวันนี้วันไหลบางแสนวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับสิบหก สิบเจ็ดวันไหลบางแสน ยาวออกไปเพื่อจะไปที่ที่รับนะครับ ผ่านคาซาลูน่ามานะครับ เส้นนี้ก็คือเส้นหลักเส้นเดิมนะครับถนนสุขุมวิทเส้นเดิม ที่ตรงไปสัตหีบนะครับ ตรงไปสวนนงนุชนะครับเส้นนี้ วิ่งเส้นหลักจาก เลี้ยวเข้ามาจากทางเส้นบางแสนอ่างศิลามานะครับผ่านตลาดหนองมนมา เราไม่ได้ใช้ทางเลี่ยงข้างนอกนะครับลองเข้ามาสำรวจข้างในว่าเป็นยังไงครับ นานมากจะได้วิ่งเข้ามาเส้นนี้ครับส่วนมากจะวิ่งเส้นนอก ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับระยะทางจากตรงนี้ ดูจากในแมปแล้วก็บอกอีกสิบนาทีถึงครับ มีงานครับมีงานงานวันแรกครับตอนรับวันเปิดงานวันแรกหลังจากหยุดสงกรานต์มาห้าวันครับ ตลอนทัวร์มาที่ ชลบุรีครับผม กองพันต่อสู้อากาศยานที่สิบสองครับตรงนี้ค่ายทหาร ยาวๆไปครับ อีกเจ็ดกิโลครับผม เจ็ดกิโล นัดไว้สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบนาที ก็น่าจะพอดีแหละครับ ศรีราชาพัทยาตรงไปนะครับ สหยูเนียนนะครับสะพานเส้นนี้ขยายถนนครับช่วงนี้ หนึ่งกิโลเมตรชิดซ้ายในแมปนะครับ มีเทคโนโลยีภาคตะวันออก สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็เชื่อมจากตรงนี้ได้นะครับ ศรีราชาพัทยาตรงไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับตรงนี้ เลยตลาดหนองมน ข้างหน้าก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ซ้ายมือคืออ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ มีทางเบี่ยงครับ งานก่อสร้าง ตรงเกาะกลางนะครับ ในศรีราชาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นทรัลศรีราชาครับผมขวามือ เซ็นทรัลศรีราชา โรงเรียนดาราสมุทรครับ ทันเวลาพอดีครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งเป๊ะเลย จัดไป ชลบุรี ศรีราชาครับ ที่เห็นรั้วดำๆฝั่งโน้นคือรั้วของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ อันนี้คือซอย โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับทะลุไปทางโน้นก็ไปเชื่อมกับ มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้านะครับ ซอยโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับผม รับงานวันแรกรับงานวันแรกครับ หลังจากหยุดสงกรานต์มา สี่ห้า วันครับ เข้าไปรอข้างในครับผม ร้อนร้อนร้อน standby งานครับผม จัดไปมีงานคือมีเงิน รอต่อไปรอต่อไปรอลานจอดรถนี่แล้วร่มๆใต้ต้นหูกวาง ต้นหูกวางใบใหญ่ๆเนี่ยบังร่มได้ดีครับโอ้โหหางนกยูง หน้าแล้งแบบนี้หางนกยูงออกดอกสีแดงสวยเลย เสียดายที่ดอกน้อยไปหน่อยนะครับ จอดใต้ต้น หูกวาง มันชอบมีหนอนพิษนะครับหนอนหนอนขนเป็นพิษ ไอ้ร่มหูกวางต้องระวัง มาถึงก็ลุยงานเลยครับผม รับงานรับงาน งานแรกวันที่ สิบเจ็ดเมษายนครับ หลังจากหยุดยาว วันสงกรานต์ สี่ห้า วันครับ ถึงก็จัดใหญ่ไฟกระพริบเลย โอเคครับผมถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับมีงานคือมีเงินสู้ไปครับบ๊ายบายครับ